ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ทรงสนพระราชหฤทัยและทรงให้ความสำคัญกับเรื่องเมล็ดพันธุ์พืช เนื่องจากเป็นจุดเริ่มต้นของการทำเกษตรกรรมที่จะนำไปสู่ความมั่นคงด้านอาหาร ในการนี้จึงพระราชทานพระราชานุมัติให้มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติและมหาวิทยาลัยแม่โจ้ดำเนินโครงการความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาการเก็บรักษาทรัพยากรเชื้อพันธุกรรมพืชระยะยาวเพื่อการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนเพื่อร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรเชื้อพันธุกรรมพืชรวมถึงการวิจัยและพัฒนาการเก็บรักษาแบบระยะยาว โดยดรสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานางลัดดาวัลย์กระแสชนรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสายงานบริหารและนายวีรพลทองมาอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาการเก็บรักษาทรัพยากรเชื้อพันธุกรรมพืชระยะยาวเพื่อการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน โดยนำเมล็ดพันธุ์พืชของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริมูลนิธิชัยพัฒนาที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ปรับปรุงพัฒนาเป็นพันธุ์ใหม่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนพันธุ์แล้ว
ขออนุญาตทุกท่านไปทางซ้ายคนละก้าวครับ
รวมถึงเมล็ดพ่อแม่พันธุ์พืชผักของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่รวบรวมไว้
นะครับ หนึ่งสองสาม
เข้าเก็บรักษาในธนาคารทรัพยากรชีวภาพแห่งชาติ
อีกภาพนะครับ หนึ่งสองสาม
มีเมล็ดพันธุ์ที่จะเก็บรักษาในครั้งนี้จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม สายพันธุ์แบ่งเป็น เก้า ประเภทได้แก่พันธุ์พืชใหม่ที่ได้รับการรับรองพันธุ์จำนวน ยี่สิบ สายพันธุ์พืชตระกูลถั่วจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม สายพันธุ์ตระกูลพริกและมะเขือจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม สายพันธุ์ตระกูลแตงจำนวน แปดร้อยสี่สิบเอ็ด สายพันธุ์ตระกูลกะหล่ำปลีจำนวน สี่สิบเอ็ด สายพันธุ์ตระกูลผักชีจำนวน เจ็ด สายพันธุ์ตระกูลกระเจี๊ยบเขียวจำนวน สองร้อยสิบเอ็ด สายพันธุ์ตระกูลผักโขมจำนวน สามสิบเอ็ด สายพันธุ์และดอกไม้จำนวน ห้าสิบหก สายพันธุ์ การนำเมล็ดพันธุ์พืชดังกล่าวเข้าเก็บรักษาในธนาคารทรัพยากรชีวภาพแห่งชาติจะเป็นอีกก้าวของนวัตกรรมด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ครอบคลุมการเก็บรักษาและการเก็บข้อมูลเมล็ดพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพสามารถคงความมีชีวิตของพันธุกรรมพืชไว้ได้ยาวนานซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการปกป้องทรัพยากรชีวภาพของประเทศเพื่อให้สามารถนำไปพัฒนาในด้านอื่นๆอีกทั้งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้เกิดความยั่งยืนสืบไป